เพื่อนเพื่อนครับสำหรับ ไม้รับท้องคานนั้นนะครับ หรือไม้เสาตุ๊กตานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นไม้ตุ๊กตาหรือไม้รับท้องคานนั้นนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปรับชมวิธีการตีไม้ รับท้องคานนะครับ หรือเขาเรียกว่าการตีไม้ตุ๊กตานะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับสำหรับไม้ตุ๊กตานะครับ หรือไม้รองรับท้องคานนั้นนะครับ เมื่อเราทำการตีเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครับต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมวิธีการตีไม้ตุ๊กตาหรือไม้รองรับท้องคานกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ครับสำหรับไม้ตุ๊กตาหรือไม้รองรับท้องคานนั้นนะครับ ก็แล้วแต่สถานที่นะครับว่าที่ไหนนะครับมีวัสดุอย่างใดที่มีราคาถูกและสามารถ ประกอบแล้วทำงานได้ แข็งแรงดีนะครับ ก็หาซื้อมาจัดหามาได้นะครับ ครับสำหรับที่นี้ก็จะใช้เป็นไม้ยางพารานะครับ ก็จะมีขนาด เป็นนิ้วครึ่ง3นะครับ ก็มีลักษณะเป็น ไม้นิ้วครึ่ง3มีความยาวอยู่ที่120นะครับสำหรับแต่ละตัวนะครับสำหรับไม้เท้าแขนนั้นก็จะเป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะมี2ขนาดนะครับ แต่ความยาวของเสาตุ๊กตานั้น ที่จะใช้ในหน้างานก็อยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับ หรือ2เมตรไม่เกิน10เซนนะครับครับฉะนั้น วิธีการก็จะต้องทำการใช้ไม้นิ้ว3 2ตัวประกบกันนะครับ ผมจะให้นายช่างปอนะครับทำการสาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆรับชมในการติดตั้งนะครับ ประกอบนะครับสำหรับให้เป็นไม้ตุ๊กตานะครับ ครับต่อไปก็ให้นายช่างปอนะครับทำการเอาไม้มาต่อด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นไม้นิ้วครึ่ง3ของไม้ยางพารานะครับ ก็มาประกบชนหัวกันลักษณะแบบนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะใช้ต่อแบบวิธีการง่าย ๆ คือประกบลงไปเลยนะครับ ครับก็แบ่งกันมาสำหรับไม้ตัวที่ประกบนี้ก็มีความยาวไม่น้อยกว่า 20 เซนนะครับสำหรับส่วนที่ต่างกันระหว่างต่อนะครับ คือไม้ตัวนี้จะมีความยาวทั้งหมดของไม้ก็ไม่น้อยกว่า 40 เซนนะครับ ก็มีการเหลื่อมล้ำอยู่ที่ประมาณ 20 เซนเช่นนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ครับก็ใช้ตะปูในการตียึด อยู่ที่ 4 ตัวนะครับ เพื่อนๆครับ ครับก็แสดงว่าเรา จะทำการต่อไม้2ตัว นะครับ เพื่อที่ให้มีความยาวพอที่จะ เป็นเสาตุ๊กตาได้นะครับ หรือเสารองรับ ท้องคานนั่นเองนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อเราได้ไม้มาเป็นลักษณะเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไป นายช่างก็ทำการใช้ไม้ยางพารานะครับเอาออกก่อนนะครับเอาออกก่อนสาธิตก่อนนะครับ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีลักษณะเป็นนิ้วครึ่งสามเช่นนี้นะครับเข้ามาประกบไว้กับไม้ที่รอยต่อนะครับ ครับก็จะมีไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนะครับ มาตั้งแปะไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเมื่อแปะเข้าไปได้ก็ทำการตีตะปูยึดติดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับก็จะกลายเป็นรูปตัวทีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับข้อสำคัญก็คืออย่าให้ไม้ตัวที่เป็นแนวตั้งนั้น สูงกว่าไม้ตัวทีหน้า3ตัวนี้นะครับ ครับไอ้ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับต่อไปก็ทำการยึดติดกับเสาตุ๊กตาเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับการตีตะปูก็จะตีให้หัวออกนอกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะดึงไม้ให้เข้าไปวางไว้สนิทบนหัวของเสาตุ๊กตานะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการตีแขนของตุ๊กตานะครับเพื่อนครับ ครับสำหรับไม้ตัวนี้ก็จะเอามาประกอบเป็นแขนตุ๊กตานะครับถ้ามี นิ้ว2ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนะครับก็แล้วแต่วัสดุที่มีในท้องถิ่นนะครับเพื่อนครับครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะทำการตีตะปูเข้าไปนะครับแต่โดยที่ไม่ให้หัวไม้นั้นโผล่ขึ้นมานะครับเพราะว่าต่อไปเพื่อเราทำการประกอบแล้วถ้าหัวโผล่ขึ้นมาก็จะติดกับไม้รัดหัวตุ๊กตาอีกนะครับก็ ให้หลบไว้แบบนี้นะครับครับแสดงว่าการตีไม้รองรับท้องคานนั้นเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการเก็บกองไว้นะครับต่อไปจะให้นายช่างลิขสิทธิ์ทำการประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับสำหรับวิธีการตั้งเสาตุ๊กตานะครับหรือเสาไม้ค้ำยันรับท้องคานนะครับ ผมก็จะให้ลิขสิทธิ์นะครับนายช่างโอปอนะครับร่วมด้วยนะครับทำการสาธิตปฏิบัติวิธีการตั้งแบบง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆรับชมนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับสำหรับหน้างานตอนนี้แล้วนะครับสำหรับในตำแหน่งของต้นเสานั้นนะครับก็ได้ทำการตีเป็นไม้ตุ๊กตาเป็นลักษณะตัวทีแบบนี้นะครับโดยรัดรอบหัวเสาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความสูงนั้นก็ดูจากแบบนะครับว่ามีความสูงที่ท้องคานเท่าไหร่นะครับทุกๆตัวนะครับครับเมื่อเราได้ทำการตี ทุกต้นสำหรับไม้รัดหัวเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการสาธิตนะครับปฏิบัติการตั้งเสาตุ๊กตาเพื่อรองรับท้องคานให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็ให้ทำการเกี่ยวตลับเม็ดมาเลยนะครับนะครับแล้วก็ ขีดวัดลงมาเท่าไหร่ครับลิขสิทธิ์ครับ
1 เมตรครับ
100คือ1เม็ดนะครับครับเมื่อเราได้ลักษณะ100แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะทำการวัดอีกต้นหนึ่งนะครับโดยจะเกี่ยวตลับเม็ดจาก ไม้ตัวทีนะครับหรือหัวตุ๊กตานะครับลงมาที่100นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะ100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนายช่างก็จะทำการตีตะปูนะครับก็จะใช้เป็นตะปู2 นิ้วนะครับในการตีในตำแหน่งที่ได้ทำการขีดมาร์กเอาไว้นะครับ ครับเมื่อตีเอาไว้นะครับสำหรับตะปูในตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะทำการผูกเชือกนะครับไปยังเสาตำแหน่งต้นที่2นะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ทำการตีตะปูทั้งสองด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนของการผูกเชือกเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ทำการผูกเชือกนะขึงตึงจนดึงนะครับ ดึงจน ตึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ไม้นิ้วครึ่ง3นะครับสำหรับไม้นิ้วครึ่ง3นี้ก็จะวัดระหว่างต้นเสาถึงต้นเสานะครับ เมื่อได้ลักษณะเท่าไหร่ยาวกี่เมตรนะครับ ก็ทำการตัดเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนายช่างก็ทำการวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ไม้ที่เราได้ทำการตัดนั้นนะครับมาทำการติดตั้งนะครับ เพื่อเป็นราวรองรับตุ๊กตาเป็นเช่นนี้ครับ วางไว้เท่าไหร่เรียก ก็จะยกจากระดับนี้นะครับประมาณ15 เซนนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ไม้นิ้ว3นะครับทำการติดตั้งเลยนะครับ เพื่อนครับ ครับต่อไปนายช่างโอปอก็ทำการช่วยนะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งนะครับ ครับก็จะใส่ไม้นิ้วสามเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับถ้าไม้นิ้วสามเป็นคดโก่งงอนะครับ ขอให้เอาโก่งลงข้างล่างนะครับ เพื่อที่ว่าต่อไปเราได้ทำการติดตั้งเสาตุ๊กตานั้นจะได้ดึง ไม้นิ้วสามตัวนี้ก็ให้ขึ้นไปนะครับ ไม้ก็จะ มีความดึงลงมาให้อยู่อย่างเก่าก็ทำให้ต้นตุ๊กตาเรานั้น ไม่ล้มนะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพราะว่าเมื่อเราได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้ขั้นตอนต่อไปก็ทำการ mark ตำแหน่งนะครับ ก็จะชนจาก เนื้อปูนนะครับในลักษณะของกี่เซนเรียก40นะครับ ก็จะ ทำเป็นช่อง 40 นะครับสำหรับเสาตุ๊กตานี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับไม้ท้องคานนะครับ ถ้าไม้ท้องคานของเราแข็งแรงดีก็สามารถที่จะวางเสาตุ๊กตานะครับ ให้ห่างกันได้ถึง 60 เซนนะครับครับแต่ถ้าว่าไม้ท้องคานเรานั้นไม่มีความแข็งแรงไม่พอก็จะต้องใส่ให้เสาตุ๊กตาถี่หน่อยนะครับ เพื่อนครับ ครับเพราะว่าเมื่อได้ทำการแบ่งด้านล่างมาเรียบร้อยนะครับ ระยะห่างกัน40 40นะครับ ต่อไปก็ทำการแบ่งข้างบนด้วยนะครับ40 40นะครับ เพื่อที่จะให้เสาตุ๊กตาของเรานั้นตรงนะครับ คือมีความเที่ยงตรงนะครับ ก็ให้ทำการแบ่งแบบนี้นะครับ เมื่อแบ่งแล้วก็นับตำแหน่งทั้งหมดก็จะได้8ตัวนะครับสำหรับเสาตุ๊กตานะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อสำหรับเชือกที่เราได้ขึงดึงนี้นะครับในข้างต้นก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็จะวัดจากหัวตุ๊กตานะครับหรือไม้ที่เราทำเป็นตัวทีรัดหัวเสานี้นะครับ ลงมาในตำแหน่งของเชือกนั้น100นะครับครับแสดงว่าด้านบนจะมีค่าเท่ากับ100นะครับ ต่อไปลิขสิทธิ์ก็จะทำการวัดตั้งแต่เชือกนะครับ ลงสู่พื้นดินในตำแหน่งที่ได้ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับ
1 เมตร
1 เมตรเช่นกันนะครับ เมื่อ1 เมตรมาบวกกับ1 เมตรด้านบนแสดงว่าต่อไปนายช่างโอปอก็จะทำการวัดตั้งแต่หัวตุ๊กตานะครับจนถึงตำแหน่งที่จะต้องทำการตัดนั้นอยู่ที่200พอดีนะครับ ต่อไปนายช่างก็จะเกี่ยวตรงตำแหน่งหัวตุ๊กตานะครับ ก็มาวัดในตำแหน่งของ100นะครับ ครับเมื่อได้100ก็ทำการขีด mark ไว้นะครับ แสดงว่าตำแหน่งนี้จะต้องไปตรงกับตำแหน่งของเส้นเชือกนะครับ เมื่อเราทำการตัดเสาตุ๊กตาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครับเมื่อได้เรียบร้อยก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ครับก็ในตำแหน่งที่เราทำการขีด mark เอาไว้นะครับ ครับเพราะว่าเมื่อได้ทำการประกอบนะครับ ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้มาดูตำแหน่งของที่ขีด mark ไว้ที่ตรงไม้กับเชือกนะครับ ถ้ามีลักษณะตรงกันแบบนี้แสดงว่าเสาตุ๊กตานี้เราพร้อมที่จะทำการติดตั้งแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วก็ทำการตีตะปูเลยนะครับสำหรับไม้คานนะครับครับตีเข้าไปนะครับสำหรับไม้นิ้วของสามตัวนี้ที่โก่งลงนะครับนายช่างก็ทำการดึงขึ้นนะครับ ครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราดึงไม้คานนิ้วครึ่งสามนี้ขึ้นนะครับเมื่อไม้โก่งลงนะครับ ไม้ก็จะดึงให้เสาตุ๊กตาของเราในตำแหน่งของกึ่งกลางนั้นนะครับยึดติดอยู่กับพื้นนะครับ โดยที่ไม่ล้มนะครับ ครับต่อไปก็จะทำการติดตั้งตุ๊กตาตัวต่อไปนะครับ อาจจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ก็แล้วแต่นายช่างจะพิจารณานะครับ ก็จะทำหลักการเดียวกันนะครับ คือวัดตั้งแต่หัวตุ๊กตาลงมาในตำแหน่งของเชือกนั้นเท่ากับ100นะครับส่วนจากเชือกนั้น ลงสู่พื้นนะครับมีค่าเท่าไหร่ก็เอามารวมกันนะครับ แล้วก็ทำการ ตัดเสาตุ๊กตาแต่ละต้นนะครับ ครับแต่ละต้นก็อาจจะแตกต่างกันมิล2มิล3มิลนะครับ ก็เพราะว่าพื้นของเรานั้นเป็นพื้นคอนกรีตนะครับเทขัดหยาบนะครับ หรือเทหยาบ นะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับเสาต้นที่2นายช่างโอปอก็ทำการขีดวัดนะครับ มีค่า200เช่นกันนะครับ ครับแสดงว่าพื้นของเรานั้นนะครับก็เสมอดีนะครับ เพราะต้นที่ได้ทำการติดตั้งนี้ก็มีความยาวอยู่ที่200นะครับสำหรับต้นต่อไปก็มีความยาวอยู่ที่200เช่นกันนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อตำแหน่ง เสาต้นที่2ได้ทำการตัดมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ก็พามาทำการติดตั้งนะครับ โดยการมองสายเชือกและในตำแหน่งที่ขีด mark เอาไว้นะครับ ครับก็จะตำแหน่งนี้นะครับ ครับถ้าตรงกันเป็นที่เรียบร้อยก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ครับต่อไปก็จะทำการตียึดเลยนะครับสำหรับเสาต้นที่2นะครับ ครับสำหรับสายระดับนั้นนะครับ ก็จะตรงกับแนวเส้นเชือกของเราพอดีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับแสดงว่าเราทำการตัดเสาตุ๊กตาของเรานั้นได้ตามความเป็นจริงที่ได้ทำการวัดแล้วนะครับ โดยไม่ผิดพลาดนะครับ ก็จะทำให้งานของเรานั้นแม่นยำนะครับครับต่อไปก็นายช่างทำการวัดตัวต่อมานะครับ ครับก็จะเอาทางซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ ครับก็จะวัดจากเส้นเชือกนะครับ ลงไปในตำแหน่งที่ได้ทำการขีด mark เอาไว้นะครับเมื่อตอนข้างต้นนะครับ
2 เมตร
ครับเมื่อได้2 เมตรนะครับ แสดงว่าบวกข้างบน1 เมตรข้างล่างนั้นนะครับ ก็มีค่าอยู่ที่1 เมตรเช่นกันนะครับสำหรับจากเชือกสู่พื้นของเรานะครับ ครับต่อไปนายช่างปอก็ทำการวัดเลยนะครับ เมื่อรวมกันแล้วได้2 เมตรนะครับ ครับก่อนอื่นก็อาจจะทำการวัดในตำแหน่งของเชือกก่อนนะครับคือ100นะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งไหนก็ทำการขีดเอาไว้นะครับ ต่อไปก็ลากยาวในตำแหน่งของ2 เมตรนะครับ ครับเมื่อตัดแล้วก็ทำการติดตั้ง เหมือนกับตัวที่เราได้ทำการติดตั้งตัวที่1ที่2เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับต่อไปก็จะเป็นตัวที่3แล้วนะครับ ครับก็จะมีลักษณะหน้างานเป็นเช่นนี้นะครับสำหรับระยะห่างนั้น ครับจะอยู่ที่ระยะ 40 เซนนะครับ เพื่อนครับสำหรับ ระยะห่างของเสาตุ๊กตาแต่ละต้นนั้นนะครับ ครับขั้นตอนต่อไป ก็จะทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ คือจะวัดจากเชือกนะครับลงสู่พื้นนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ให้ไปทำการบวกกับจากเชือกจนถึงหัวตุ๊กตาที่รัดอยู่ที่ในตำแหน่งของต้นเสานะครับ คือ 100นะครับ ได้เท่าไหร่ก็ทำการบวกกันและทำการตัด ก็ทำการติดตั้งเหมือนดังต้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นี้นะครับ เพื่อนเพื่อนครับ
ทำมา
ครับเพื่อนครับต่อไปก็เหลือเสาตุ๊กตานะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ครับเมื่อได้ทำการวัด ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับงานการติดตั้ง หรือวิธีการติดตั้งเสาตุ๊กตาเพื่อที่จะรองรับท้องคานนั้นนะครับ ผม watcharin DIY นะครับ พร้อมด้วยนายช่างนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ได้สาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆได้รับชมจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผม watcharin DIY นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิป watcharin DIY กันมาตลอดนะครับ ครับสุดท้ายนี้ผมและทีมงาน watcharin DIY นะครับ ต้องขอลาจากกันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ